244บอกมาก่อนนะ
ใครโดนอะลุง
น่าใจตี
ตีโทรไม่รับนี่เมื่อกี้
ใช่
คิดว่าโดนจับ
What's up อยู่โรงพยาบาลครับ
ทำอะไรเร็วโรงพยาบาล
โอเคไป2
อุ้มต่อเลย10 นาทีเอง ก็จะขับให้มันน็อกดิ
เอ้ยก็กินแล้วไงอะตอนนั้น
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมึงให้หมอเช็คยังเนี่ย
เอ้าหมอ
ลำลึกลำหลังเก่งเหรอวะ
เอาหมอโอเค หมอ
หมอ
หลับปะเนี่ย244ครับ เช็คเคสให้หน่อยครับ
นี่
จะเอาจุดเหรอครับ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะไรวะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ก็บอกว่าอยู่ตรงไหนไง
ใช่ไปเลเบลก่อนไปช่วยพี่พิงก่อน
ไม่ตอนแรกตกลงมันตายหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มันตายไหม
ตาย
หรือห้ามมาบอก แล้วบอกจุดล่าสุดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้
มันผิดกฎของหมอครับ
ทำไมผิดกฎของหมอบอกให้รู้ไม่ได้เหรอเขาจะได้ไปช่วยงั้นคุณไม่ไปช่วยเหรอหรืออยู่ตรงไหน
แป๊บนึงนะครับ
พี่เคครับ
แป๊บนึงครับ
พี่เคครับอันนี้คือ
ไอสัตว์ห้ามบอกจุด
เพื่อนเรา
มึงหาไอหมอบ้องดิไอหมอบ้องมันรู้จักกู
บ้อง
ลงไปก็ได้กูไปหาให้ เฮ้ยหมอ
ครับ
เบอร์ตีเบอร์อะไร
244ครับ
ลุงสวัสดีครับ
ไม่มีเรียกมาแล้วลุง
เอาไอสัตว์ แต่ว่าหนีตำรวจอยู่
หมอเมื่อกี้พูดเหมือนมีอะ
ฉีดไม่เข้าหมอ
พี่กำลังไปช่วย
โทรหามันรัวๆเลย ไม่มันว่ามันไม่ได้หนีหรอกเว้ยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยโดนอุ้ม
เมื่อกี้
เพราะว่าถ้ามันหนีมันต้องโทรมายังไงมันก็หลุดอยู่แล้วมันไม่มีทางหนีได้นานขนาด
ใช่ครับมันโทรไม่รับ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
นี้ มันต้องหลุดไปแล้วมอไซค์อ่ะ
ใช่ครับ
โทรไปใหม่ดิ
โทรอยู่ครับ จุกบอกพิงโดนอยู่เอ้ย จุกบอกพิงโดนอยู่เลเบลครับ
โดนเลเบล
ใช่ครับ
เราช่วยได้ไหม
มันน่ากำลังไปครับ
ดีเนาะกฎประเทศไอ้เหี้ย กฎของหมอดีเนาะ คือง่ายๆว่าเพื่อนห้ามช่วยเลยเวลาโดนอุ้ม ดีชิบหายเย็ดเค กูต้องรื้อหมอใหม่ไหมไอ้สัตว์
จริงมันช่วยเพื่อนมันน่าจะบอกได้ครับ
เออมันควรบอกได้บอกไปก็ไม่เจออยู่ดีเฮียบอกให้แหล่งที่แบบเพื่อนสามารถช่วยเพื่อนได้อ่ะเลอะเทอะไงวะหมอไอ้เฮีย คิดอะไรของมันอยู่วะ มึงแค่บอกจุดล่าสุดอ่ะแค่จุดล่าสุดเดี๋ยวมันไปหาเองว่าอยู่ตรงไหนจะได้รู้ว่ามันจะเดินไปทางไหนเส้นทางไหนช่วยได้ไอ้เฮีย โคตรเลอะเทอะเลยสัตว์
หัว
ใครเป็นคนตั้งวะไอ้เหี้ย ไอพิกโดนอุ้มไปละกูว่า ช่วยมองตากว้างๆเลย
ครับ เออไงพิงโดนเป็นไงบ้าง มันหนีใช่ปะ พิงขับดอสออกมาใช่ปะ
มันขับรถอะไรหนีไป
มันขับดอสหรือว่าพิงขับดอส แสดงว่ามันขโมยดอสไป
อ่าใช่ไม่ทันละ
เออ
ทางตรงแม่งแรงมากไอ้เหี้ย
อ่าพิงรอด ไอ้นั่นขับรถหนี
มันน่าจะเลี้ยวขวาไปเลยนะ
เออ
ตามไม่ทัน เดี๋ยวกูไปโวยหมอก่อนไอ้สัตว์
มันไม่เหมาะสมที่จะทำไมมันถึงต้องห้ามบอกอ่ะ
ใช่ครับทางตรง R32 แรงกว่าเอ้ยใช่เหรอ บ้าคันนี้แรงกว่าดิ หมอชุดก่อนนั่งไปด้วยยังได้เออถ้านั่งไปไม่ได้อ่ะถ้านั่งไปไม่ได้ก็ควรบอกจุดกันสักนิดนึงเออโอเคเข้าใจว่าหมอห้ามไปนั่งไปกับโจรเพื่อเกิดเหตุการณ์หมอแบบเข้าใจผิดว่าหมออยู่ฝั่งโจรโอเคอันเนี้ยเข้าใจเว้ยแต่ในเมื่อที่ว่าห้ามบอกจุดนี้ผมไม่เข้าใจเว้ยว่าทำไมห้ามบอกไม่ได้ในเมื่อเพื่อนอ่ะมาตามหาคนหายอ่ะเหมือนญาติมาตามหาคนหายอ่ะไม่สามารถบอกได้ว่าญาติอยู่ไหนไอ้เหี้ยกูก็งงอ่ะ
อ้าวอาตีรับแล้วว่า อาตีทำไมไม่รับโทรศัพท์ครับเป็นไรปะเนี่ย แบบเออ ใครอุ้มอะครับ ตกเหว แล้วไม่มีคนไปช่วยเลย
ซ่อมก่อน
อ๋อโอเคครับเจอโรงพยาบาลใช่ไหมครับ โอเคครับ อาตี๋ตกเหวตายครับ เกือบเออ
ไม่ผมไม่เข้าใจเว้ย เกือบเออเพราะว่าอยู่ที่เดิมปะ
เดี๋ยวลองจะถามดู เขากำลังมาโรงพยาบาลครับ
เฮ้ยใครเป็นหัวหน้าหมอมาคุยหน่อยดิ แจ็คไปหามาดิ
นะครับ ชาโดว์ป่ะครับตอนนี้
หลายทีแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่ไอ้จุกแล้ว
749เคลียร์ให้แล้วค่ะ
ไอเนี่ยเราคุยลุงเนี่ย
มาทำอะไรครับ ไอ้หมอมึงมาดูลูกดิ
ว่าไงลุง
ไอ้กฎเนี่ยใครเป็นคนตั้งอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลุง
ว่าห้ามบอกจุดกับ คนอื่นหรือว่าอะไรอ่ะ
น่าจะพี่เม้งอะประชุม กันไม่กลางวันเมื่อหัวค่ำผมไม่ได้อยู่
รู้ว่าหมอทำงานเหนื่อยแต่ก็ต้องผมไม่เข้าใจว่าทำไมห้ามบอกจุดแก่ประชาชนโอเคไม่ไปนั่งรถโอเคอันเนี้ยพอเข้าใจเว้ยว่ากลัวว่าเขาจะมองว่าฝั่งเดียวกับโจรแต่คุณแค่บอกจุดล่าสุดให้คนที่ไปหาพวกคุณไม่ได้หรอผมงงมากกับตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวผมเข้าที่ประชุมให้พี่เอ้ยลุง
ขอบคุณครับโจเซฟ thank you น้องชายโดนแบนไอ้โง่ คืออันเนี้ยไม่เข้าใจไม่สมเหตุผลสมผลเลยว่าทำไมห้ามบอกจุดในกรณีที่คนเอ๋อหลายๆคนหรือว่าไอ้จุกเอ๋อที่หมอไม่ไปช่วยเลยโอเคเข้าใจว่าหมอทำงานเหนื่อยทำงานเยอะเคสอุ้มเยอะแต่ควรคนที่ไปถามมาควรบอกว่าจุดล่าสุดอยู่ตรงไหนเพื่อนๆหรือว่าใครมันจะได้ตามไปช่วยได้
โอเคครับ ผมคุยกับ Jackeyy ไปแล้วเรื่องนี้พี่ลุง
คนแก้
โอเคครับเดี๋ยวเข้าที่ประชุมให้
อ่า กูก็ตั้งไปเลยมาขอในโรงพยาบาลเท่านั้นอะไรประมาณเนี้ยเจอหมอขอได้นู่นนี่นั่นว่าอยู่ตรงไหนโอเคอย่างเงี้ยโอเค ไม่ใช่แบบว่าไม่บอกเลย
เรียกอะไรอ่ะ
เลข173ที่ไม่ใช่173อ่ะ
169
ไอ้จุกเออแบบนี้ไม่คือเข้าใจไว้ว่าเคสอุ้มมันเยอะเออเรารู้ว่าเคสอุ้มมันเยอะเราก็ไม่ได้ว่าหมอที่จุกมันเออสองรอบหรอกแต่ในกรณีเนี้ย เผื่อเพื่อนมันแบบว่าต้องไปหากันหรือว่าญาติมาหา
ฉีดยาหน่อยครับ
หมอครับฉีดยาหน่อยครับสุดรอ รู้ไหมหมอเวรเนี่ยมันด่าอ้วนอ่ะ
ว่า
มันด่าอ้วนหัวกิ้งก่า
อ๋อ
เอาเรื่องนะครับ
ฉีดยาเข็มเล็กกันหน่อย
แล้วฉีดยาทำไมสองสามรอบ
ว่าไง
เลขอะไรหมอ
12
เข็มที่ตีครับ
12อะไรนะ
121
ทั้งหมดเท่าไหร่600
อืมใช่
เนี่ยตีลุงจะคุยเอ้ยเรื่องตีจะเล่าอะไรให้ฟังนะลุงฟังนะเมื่อกี้
ไอ้เล่าอะไรไม่ได้เล่าอะไรเลยฟังเลย
เดี๋ยวเขาจะถามว่าตีนอนอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
เออ
ตอนอยู่ที่เดิมคืออะไร
ตอนมึงตายอ่ะมึงอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
อยู่ที่เดิม
เห็นไหม ในกรณีที่ผมมาตามหาไอ้ตีอ่ะผมควรไปถึงมันด้วยซ้ำ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ แต่มันไม่เข้า GPS หมอลุง
ใช่โอกดจีไม่ได้ด้วย
อันเนี้ยผมไม่เข้าใจหนึ่งอย่างอ่ะหนึ่งคือ ห้ามบอกจุดประชาชนอ่ะคุณไปเรียกหมอมาเพื่ออะไรห้ามบอกจุด
อาตีกด enter ใช่ไหม
อยากรู้จริงๆเลยว่าเพื่ออะไร
ไม่ มันจุดจี
มันต้องมีคนเสนอน่าจะไม่ใช่ไอ้เม้งหรอก อยากรู้ว่าเป็นใคร
ได้ลุง
แต่การที่มองมันมองได้หลายด้านนะ
หมอฉีดยาหน่อย
ถ้าตำรวจ ทำไม่ได้ก็ให้ประชาชนช่วยก็ดีอ่ะ
ไม่มันไม่เกี่ยวเว้ยต้องให้ประชาชนช่วยก็ดีคือญาติอ่ะมาหาแบบว่าจะไปหาญาติอ่ะรู้จุดญาติแต่ไม่บอกกูว่าญาติกูอยู่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยมันบ้าไอ้ป่ะ
ประมาณนั้นอ่ะ
พูดแล้วขึ้นแทงหมอแม่งหมดโรงพยาบาลดีไหมเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ใจเย็นลุง
มึงก็ต้องรับเรื่องไปคุยที่ประชุม3 ทีมึงต้องไปคุยกับเขา
ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าประชุมอ่ะเด็ก
ไม่มึงก็ไปพูดไว้ดิไปพิมพ์ไว้ว่า มีเขาบอกเรื่องนี้มามีปัญหาน่ะ
อันนี้น่าจะมาจากตำรวจเต็มๆอ่ะเรื่องพวกนี้นะ คิดว่าเพราะว่าตำรวจน่าจะโดนขัดขวางหรือโดนชนโดนนู่นนี่นั่นเยอะอ่ะจนต้องเกิดเรื่องแบบนี้นะความคิดว่า
แต่เข้าใจหนึ่งอย่างโอเคถ้าหมอไม่ขึ้นรถไปกับประชาชนในการบอกจุดอันเนี้ยเข้าใจเว้ยว่าแม่งทำไม่ได้ อันเนี้ยรู้อันเนี้ยเข้าใจแต่กฎที่ว่าห้ามบอกไม่เข้าใจอธิบายให้ฟังหน่อย
แต่แค่บอกแต่ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะจริงๆอ่ะแค่พูดอ่ะว่าอยู่แถวไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปเองเพราะว่าไปเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ไม่เจอหรอก
ไม่เจอ
นู่นมันวิ่งโดนให้ลุงยิงเนี่ยมึงอุ้มได้นะ
ลุงขอยืม R34 แป๊บนึงได้ไหมครับไปเอาอาวุธ
ที่ไหน
มาดูอาวุธมาที่เลเบล ขอยืมแป๊บ
ช่วงนี้กูเป็นโรคล็อกรถตลอด
โดนเปลี่ยนสี
ลืมอาวุธมาทุกอย่างเลย
โอเคลุงเดี๋ยวผมจัดการให้ครับเรื่องนี้
ผมไม่อยากปฏิวัติหมอนะผมบอกก่อน
ว่าไง
คนนี้จะมาลุง
ใช่ลุงแม็ก
มีอะไรฮะไอ้ขี้ยา
โอ้โหลุงจำผมไม่ได้เลยที่แทงผมที่เลเบลวะ
ใครวะ
ที่บอกผมตอเล่อะ
อ๋อมึงตอแหลจริงไอสัตว์
ไม่มีอะผมจะบอกให้ลูกลุงอะตัวตอเล่เลยนะวันนั้นนะ มันอะตัวแกนนำเลย
ใคร
ไอ้มิดห้าเฮียวอะไรแล้วนะ
ใช่เหรอ
โอ้โหแม่งโคตรตอเล่เลยเด็กเป็ด
แก๊งมันอยู่ได้มึงรอโดนสตีนนะกูบอกไว้ก่อน
ไม่แต่พูดถึงนะแก๊งลุงเมื่อกี้เนี่ยวักไล่ผมด้วย
ใครอะ
ครับอีโวดำอะ ผมเป็นปอตึงผมจะไปข้อตบแม่งวักไล่ผมเฉย ไปบอกก็กูไม่ให้ไม่จะทำไมวะโอ้โหไอ้ต้นตีเลย
ลุยตุ๋ย
กูไปข้อดีๆแหม
ใครอะ
ริชาร์ดริชาร์ด
อีโวดำอะกูไม่ให้มึงจะเอาอีกคนหรอไปพูดอีกอะโอ้โหไอ้ต้นตี
แล้วมึงไม่เป็นหมอไปเลยมึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ย
รอตอบอยู่รอตอบ
ปอเต็กตึงจ้า
มึงก็ไม่ใส่ชุดปอติ๊กตึงให้มันถูกต้องตามกฎหมายสิ
ก็ได้แล้วปอติ๊กตึง
ใส่เสื้อกั๊กเลย
อ้าวมาดีไปโดนจากไหนอ่ะ
อันนี้มันเสื้อไอ้นี่
หมอเสื้อ
ไอ้นี่บิ๊กไบค์
ยังไม่ได้ติดยศยังไม่ได้ติดยศจะลุง
เหรอ
ช่วยมาจาก
ใช่แล้ว
อุ้มมาเลย
จะขึ้นมา
หมอบอก
เฮ้ยหาวะ
ไอหมอบอก
วาก ไอ้ริชาร์ดวากใส่ไอ้สัตว์
เจอคนไหม
ทำไมมันคนที่มันอยู่แก๊งกูมันแบบว่าอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างวะไอ้สัตว์ แบ็คดีอ่ะไอ้สัตว์
พี่ชายโดนจับครับ เหลือ10 นาที
เฮ้ยมึงนับได้คนที่กูจับไปล่าสุดอ่ะเออเท่าไหร่เราต้องไปรับมันหน้าคุก
ตี 2:10มันไปตอน 13
ไปตี 2:10มอไซค์แม่งพังอย่างง่ายเลยอ่ะ เฉียวนิดเดียว
ว่าผมชนมันตาย2-4 คน
ใช่เหรอ
มอไซค์2 คัน
กะไม่เบรกเลยใช่ไหม
ไม่เบรกครับมันเท่าผมก่อน
ใช่เหรอมึงชนมิดด้ามเลยเหรอ
มันชนผมติดกำแพงเลย
เออเขาให้สกัดล้มอ่ะแต่เราชนตายเลย
ไอ้กูจะออกแล้วกูขอจีจากคน
มันไม่เห็นออกมาเลยวะเดิน safe zone นะให้หมอไปไล่ดิ ไอ้แจ็ค
หมอครับไปหมอไปไล่สุดขา ว่าคุณให้ที่พักพิงมาหรือเปล่าเนี่ย คุยอยู่นะ
นั่นก็สามารถแทงได้สิถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวก็ตีกันหน้าโรงพยาบาลอีก
ยากครับยากครับยากครับ สงสารปอติ๊กตึงด้วยครับพี่เกียรติโดนวาครับ
ปอติ๊กตึงมันก็ต้องเก่งเนี่ยมึงจะไปขอศพจากคนอื่นได้ไงอ่ะ
โอ้โหถ้ามันลงรถมาผมก็ไส้เดียวหมดแล้วพูดแค่นี้แหละ
มึงใส่เดียวสูตรขาวกูหน่อยเลย
ฮะ
ใส่เดียวสูตรขาวกูหน่อยเลยละ
ไม่คุ้มซี่อ่ะ บอกเลยไม่คุ้มซี่อ่ะ
มันไปแล้ว
โอ้โห
ไปตีมันไปแล้วมันไปแล้วไปเร็ว
จะซ่อมให้
เดี๋ยวซ่อมเอง ไอ้แจ็คขอที่ซ่อมหน่อย
ปะ ไหนวะคันไหนวะพี่
คันนี้มึงไม่เห็นมันคันนี้ซิ่งไปหาลายเปรต
ไม่พี่เอาซีวิกไปอ่ะ
ซีวิกน้ำมันไม่มีคันนี้แหละซิ่งกว่าเยอะ
มาถืออาวุธรอแล้ว
เออซีวิก
เออคันนี้แหละเชื่อกูสิ
ไม่มันก็ต้องไปสองมันต้องไปสองคันอยู่ดีอ่ะมันระเบิดนะ
ระเบิดอะไร
รถไฟฟ้าเอาพี่เอาไปเลยพี่ไปก็ได้
เออกูเวงคันนี้
มันต้องแบ่งรถไปอยู่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมไปละ แมปวาร์ปไม่ไหว นอนแล้วด้วย สวัสดีครับ
มีอยู่มีอยู่ นู่นนี่นู่นน่ะนู่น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 มาเร็ว Let's go
เอาละว่าถือมีดถืออะไรพร้อมกันแล้วว่ะเอามาท้าแล้วว่ะแจ็ค
ไปไหนดีครับไปไหนดี
ขับรถไปจอดหน้าตู้
เขาไปตีกันในตู้ครับ
อ้าว
โอ้กูอยากชอบเลยกูเติมเลือดก่อน
ทำเพื่อ
กูกดผิด
เต็มเรื่องพี่
หมอเข็มใหญ่แล้วหมอ
คันที่ผมขอครับ
หมอเข็มใหญ่
ประมูลมา
วันนี้ พรุ่งนี้มากี่โมงเนี่ย
คันนี้แรงกว่านี้ พี่สกอต
มาแล้วสิโง่ ลุย บนละ
ยุทธศาสตร์มาโอเค
มาดิรถประมูล
ขวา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 
แจ็คกี้แจ็คกี้
ครับ
มึงขับอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเขาเช็คได้
ชนเลยชนเลย โง่เอ้ยจริง
มึงขับ
นับลงไปเลยคนเดียว
พี่ไปด้วยรถแรงปะ
สวยเฉย
ตัดให้ตัดให้
ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัด
ข้าวหลามตัด
เฮ้ตัดให้ตัดให้
ใจเย็นใจเย็นดิ กูว่าเลย
ขอ สวย
เตรียมยิง
วางศพด้วยฮะ